คลิปนี้จะแสดงการสร้างฐานข้อมูล MySQL ใน C Pa าร์นลให้ไปที่ช่องไฟล์แล้วก็พิมพ์คำว่า MySQL คลิกไปที่ MySQL Database Wizard ป้อนชื่อฐานข้อมูลที่ต้องการลงไปคลิก Next Step กำหนดชื่อผู้ใช้ อาจจะใช้ชื่อเดียวกันกับฐานข้อมูลก็ได้แต่ว่าป้อนได้ไม่เกิน7ตวนัวอักษรกำหนดรหัสผ่านโดยป้อนให้เหมือนกันทั้ง2ช่องทั้งในช่อง password และ password again หรือจะให้ระบบสร้างรหัสผ่านก็ได้โดยการคลิกไปที่ password generator ไม่ต้องการจะให้ระบบ สร้างรหัสผ่านให้ใหม่ก็คลิกไปที่ Generate Password หรืออาจจะต้องการปรับตัวเลือกเพิ่มเติมก็คลิกไปที่ Advanced Option เมื่อต้องการจะใช้รหัสผ่านนี้ก็ให้ทำเครื่องหมายถูกหน้า I have c o p y this password in a s e p a a t e แล้วก็คลิก Use Password ลิก Create User นี่ก็คือชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนี่คือรหัสผ่านนี่คือชื่อฐานข้อมูลที่เราได้สร้างขึ้นมาให้คัดลอกข้อมูลเหล่านี้ไว้ จากนั้นก็มาทําเครื่องหมายถูกหน้า All l l p r i เวล e คลิก next step ตอนนี้ก็ได้มีการสร้างฐานข้อมูลสร้างชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลแล้วก็เพิ่มผู้ใช้ฐานข้อมูลไปยังฐานข้อมูลแล้วคลิกไปที่ return home เพื่อกลับไปที่หน้าหลักของ4 Panel เนลสำหรับ h ฮสตของฐานข้อมูลนั้น4 p a n e l โดยทั่วไปแล้วจะใช้ local host ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจให้เปิดไปที่ phpmyadmin และนี้ก็คือโฮสต์ของ database